สวัสดีครับ ดูสกูปปี้ใส่ร้อย มาดูเวฟร้อยปังปอนครับ เวฟซิ่งไทยแลนด์ครับ สวัสดีครับ กาบแตกหมดแล้วครับ เอา คันนี้เคยวิ่งสวน110ไอครับ ครับดูครับ เจ้าของครับผมฟูฟูครับ อาร์เมเนียมครับ เอ็มอิตาลี อาร์เมเนียมแมงปอน110เลย
เนี่ย
2 นิ้ว ท่อ125นะครับ ดูคาบูอย่างเงี้ยเลยครับเนี่ย คาบูเอ็นโปครับ ลูก50เท่าไหร่53เดียว
ครับ
ลูก53 มิลครับแต่ว่าใครคาบูโอเวอร์เลยครับ ต้องการอากาศมากๆครับจะได้แรงๆครับ คือ โอเคดีโหลดหลัง เจาะรูครับ ของคนเจาะท้าย แต่ว่าไม่ถอดกระจกคันนี้ครับ
ตลอดตลอด
เดี๋ยวตลอกลัวตำรวจจับครับ จับท่อดังเหมือนเดิมเลย <laughs> ท่อดังเหมือนเดิม แต่ก่อนติดฮอตเล็ดเกาหลีครับกับการสะบัดนะครับถอดออกครับมันหนักครับ ไฟโปรเจคเตอร์ครับตาแตกด้วย
ทำที่
ตามแจ้งหัว คันนี้แรงที่สุดในบ้านโนนครับ สำหรับเรียบร้อยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ